ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผม ในคลิป Deck Profile วันนี้เราจะมาเสนอ clan Bermuda Triangle กันนะครับผม กับสาย Coral นะครับผมก็ เริ่มเลยครับผม ก็เริ่มที่อันแรกเลย
ตัวเริ่มเลย
เริ่มที่ตัวเริ่มเลยเป็นของสาย
เริ่มเลย
Coral แน่นอน คงไม่เล่นสายปิซึมแน่นอน
เป็นสายน่ารักน่ารัก
<laughs> มันจะเล่นไม่ได้ครับผม ก็ trigger ที่ใส่นะครับผมก็จะมีคีครับผม แล้วก็
คีครับผม
คีครับผม
แล้วก็คี แล้วก็คีครับผม
แล้วก็ฮิวก่อนครับ
ฮิวก่อนก็ได้
คีก่อนครับคีก่อนครับ
คีก่อนครับคีครับผม
แล้วสุดท้ายก็
ฮิวครับผม
ฮิวครับผมก็จะเป็น คี 12ฮิว4ครับผม
คี 12
เอาให้ตายครับผม เนื่องจาก deck นี้มีความสามารถในการจั่วค่อนข้างหนักอยู่แล้ว ก็ทำให้ใส่ critical ได้เต็มที่เลย อ่ะ ครับผม เก็บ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  ต่อไปเกรดหนึ่งครับผมก็ เกรดหนึ่งครับผมก็ จำลอง dam เทียมครับผม3ใบ แล้วก็PG ครับผม4ใบ นี่ แล้วก็ ตัวยืน 8,000 4ใบครับผม และสุดท้ายครับผม ก็อ้าว
ร่างของเขา
ครั้งหนึ่งของเขาครับผมหายไปไหนตัวหนึ่งวะ
อ๋อมีแค่สามใบครับผม
อ๋อใส่3ใบใช่ใส่ 3 ใบ
ใช่แค่ 3 ครับผม
ก็ทั้งหมดจะเป็น8 8กับ6ก็14ครับผม ก็เกรดหนึ่งใส่แค่3ใบพอ
ใช่
ใช่ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ปีจำลองแดม PG 8,000 แล้วก็ล่างของเขาครับตอบ
ประโยชน์ของตัวนี้ก็คือว่าถ้า ride ตรงสายปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปิด7ใบหาเกรด 2หรือว่า 3ได้เลย
ใช่ หาใช่ โอเคต่อไปครับผม ขอเกรด2หน่อยครับผม เกรด2ตัวแรกครับผม ก็เป็น
ตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้ครับผม ล่างของเขาครับอีก4ใบครับผม เกรด2จะใส่4ใบเลยแล้วก็
อาจจะเรียกว่า เงือกอ้วน
ใช่ครับ เธอคือเธอกินเยอะไปหน่อยแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากตัวตีหมื่นครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเธอก็ต้องไปลดน้ำหนัก 4ครับผม
4 ตัวหมื่นยืนหมื่น4ใบครับผม
แล้วก็ตัวนี้ครับ
วานิลาธรรมดาที่
ตัวนี้ครับผม ตัวถือกีตาร์ครับผมไว้
จั่ว
ยกจุยก
ถูกยกแล้วถึงจั่วนะครับ
ใช่ถูกยกก็ชาร์จจั่วครับผม3ใบแล้วก็หมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่ครับผมก็เกรด2เป็นทางนี้ แล้วก็สุดท้ายครับผมเป็นเกรด3ครับผมก็จะเป็น ตัวล่างแรกตัวล่างแรกของก่อน cross ride ล่างก่อน cross ride เกรด3 1 ใช่ครับผมแล้วก็ตัว
ร่างนี้สวยงาม
cross ride 4ใบนั่นเอง เนื่องจาก deck นี้ทำ cross ride ค่อนข้างง่ายนะครับผมก็มันจะมี skill เดี๋ยวอ่ะเอาบอก skill ก่อนเมื่อเกรด2ทับเกรด1เกิดอะไรขึ้นครับ
เกรดหนึ่งอันนี้เปิดเจอไป
อันนี้เปิด7 ใบ
มันจะมีอยู่2กรณีครับ ไม่ติดเปิด7ใบ
หาเกรด2
ลงมาไลท์
ใช่
แต่ถ้าติดก็ได้ไลท์เถอะครับ
และความสามารถครับ
เปลืองมือจะไม่เปลือง
ความสามารถของเกรด2ทำอะไรได้ครับผม
ความสามารถของเกรด2ถ้าตีฮิตแวน ยกได้1ตัวด้านหน้า ปึ๊บแต่ถ้ามีด้านหลังด้วยก็คือต้องเป็นอันนี้
ร่างแรก
ใช่ร่างแรกอยู่ในนั้นด้วยก็จะเป็นยกหน้ายกหลังครับผมแล้วแต่
ใช่ ก็เอาทั้งหนึ่งตัวครับผมขอหนึ่งตัวเป็นอย่างนี้ก็ได้ถ้าสมมติตัวนี้ตีฮิต
แล้วก็เอาตรงนี้ตีก่อนตัวนี้ตีก่อนแล้วตัวนี้ตีฮิต
ตีปุ๊บ ยกคู่ครับผม
ยกคู่แล้วก็ใช้ skill ตัวนี้ครับผมจั่ว
ได้ จั่วครับผม
ได้จั่วพอขึ้นร่าง3ครับผม
จริงๆจริงๆทิปคลิก
ทริคในการเล่นครับผม
ทริกตอนล่าง ride เป็นตัวนี้เลยครับ
ride ตัวนี้เลยครับ
ก็ขอเกรดสองเกรดสองโอเคหน้าเหมือนกันเลยจำไม่ได้สักที ก็ปุ๊บถ้าเรามีทั้งสอง dam ครับผมควรทำยังไงครับผม ถ้าเรามีทั้งสอง dam ครับเราต้องโกงความตายครับ
โกงความตายครับผม
ก็
เป็นเทคนิคที่อาจจะเห็น
counter blast หนึ่งปุ๊บจำลอง dam ขึ้นไปหนึ่งแล้วเราก็ลงอีกตัว counter blast อีกหนึ่งจำลอง dam ขึ้นไปหนึ่งเราก็เป็น limit break สี่แล้ว
ใช่ครับผม
ตัวนี้ limit break พูดว่าอะไรครับผม
อ่ะวางให้เขาเห็นหน่อย นิดนึงี
น่ครับสมมุติต่อทีละใบก่อนหงายก่อน
มันต้องมีความด้วย2ใบ
อ่ะ
สมมุติเรามีสอง dam เนาะลงหนึ่งใบ counter blast หนึ่งครับ
ไป
จำลอง dam หนึ่งใบcounter blast อีกหนึ่งลงไปอีกหนึ่ง counter blast อีกหนึ่งครับจำลอง dam เป็น limit break แล้วครับผม
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ limit break ตัวนี้บอกว่า
อะไรนะ counter blast 1 soul charge ไอ soul blast 1แล้วก็ เอายก 1ตัว
ยกหนึ่ง
แล้วก็เอาตัวเนี่ยชื่อคอรัส1ใบติดชื่อคอรัสนะ
อ่าฮะ
ยัดเข้า soul นั่นคือผมก็จะยัดตัวนี้
ร่างแรกของมันเข้าไปใช่ไหมคอสครับผม
ร่างแรกคอร์ส ride จบง่ายครับผม
แล้วก็จะจั่วการ์ดสองใบด้วย
จั่วการ์ดได้2ใบ
บวก 3,000
ก็ ใช่ก็
ใช่
ตีหนึ่ง
การวางข้างๆก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็น ตัวไม่ตัวนี้ตัวนี้ข้างหนึ่งตัวนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ประมาณอย่างนี้ให้ตีถึง
ไอตัวนี้ก็ได้
16,000 เนาะ
หรือว่าเราจะอยากจั่วอยากเยอะก็นี่
ก็อย่างนี้ก็ได้แล้วก็หาตัว boost หนึ่งตัวขอ 8,000หนึ่งตัวครับ
ขอแนะนำว่าเป็นตัวนี้
ประมาณอย่างนี้ก็ได้สมมุติเราตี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 จบได้จั่วแล้วและช็อตเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับถ้าสมมุติฝั่งตรงข้ามมี3 dam แต่ตอนนี้เรามี4แล้วเราเช็คได้ heal มันก็ heal ใช่ไหม
ใช่
heal ปุ๊บ
แต่ ถ้าอีกฝั่งเดินเช็คได้ฮิวไม่ได้ฮิวนะ
ใช่ปุ๊บแล้วเสร็จปุ๊บพอช็อตที่บอกว่าเรา end phase ปุ๊บจบ turn ไอ้จำลองเนี่ยมันจะกลับไป2ใบเราจะเป็นอย่างเงี้ย
สมมุติว่าเราจำลองเป็น trigger อย่างเงี้ย
ใช่มันจะเหลือ dam เดียว
แล้วก็ไปเลย
ใช่มันจะเนี่ยมันจะเหลือแค่
รอทำไม
dam เดียวมันจะเหลือแค่ dam เดียวแล้วก็จะสามารถวน trigger กลับเข้าไปเล่นได้นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆของสายของเราครับแต่จริงๆการใช้ก็คือต้องระวังการ deck out ด้วยมัน deck out ง่ายพอสมควรแหละแต่ว่ามันเป็นสายนึงอย่างที่เราเคยทำคลิปไปมันเป็นสายที่สามารถกับสู้กับเลจจิ้งได้อย่างสูสีมาก แล้วเคยเป็นแชมป์ด้วยแหละสายนี้บอกเลยเป็นสายหนึ่งที่เก่งเป็นเงือกสายหนึ่งที่มือเยอะและเก่งมากแต่ว่าการตีอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าเนื่องจากพลังมันจะไม่ขึ้นอยู่กับพลังเท่าไหร่มันจะขึ้นอยู่กับการจั่วไม่เหมือนสาย Prism Prism จะเป็นสายที่พลังเยอะมากเยอะถึงเยอะที่สุด
ไปเป็นคีด้วย
ใช่ตีเป็นคิเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นก็ deck นี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนื่องจาก
เป็นนี่ไม่เป็นได้ไหมมันต้องจ่ายตังค์
ใช่ไม่เป็นก็ได้ครับ <laughs> เนี่ยแล้วก็จริงๆป้องกันง่ายด้วยแหละเพราะตัวนี้มันยืน 13,000นะไงเราแล้วการ์ดบนมือเราก็เยอะสามารถ
ใช่ มันคอไลท์ง่ายครับผมที่ชอบหลักๆกันเลยก็คือคอไลท์
ใช่ ก็ ใช่ก็คือ deck นี้ก็เล่นง่ายครับสำหรับคนที่เล่นเงือกอย่างนี้ก็คือแอดมินที่พูดเป็นคนพูดประจำไม่สามารถเล่น deck นี้ได้คือเล่นไม่เป็นนั่นเองก็จะอาศัยคนอื่นช่วยพูดให้อีกทีนึงเพราะว่า เล่นเป็นกันนั่นเอง แอดมินจะเป็นสายลุยๆบูบูหน่อยเป็นอัศวินกับมังกรนะส่วนใหญ่
<laughs> ใช่ใช่
ก็จะ deck นี้ก็จะหมดแล้วครับ ก็จะไม่มีเทคนิคการเล่นอะไรเป็นพิเศษ เนื่องจากว่า ลูกเล่นหลักๆจะอยู่ที่ Vanguard อย่างเดียว
ถูกต้อง
แต่ rear guard จะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากมาย ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ติดตามเราก็กด Subscribe นะครับผม แล้วก็ฝากเพจ Vanguard Fight Thailand ไว้ด้วย และอย่างที่ย้ำกันทุกคลิปครับ การจัด deck ไม่มีผิดไม่ถูกครับผม เราเสนอแนวทางการจัด deck ที่เราเล่นแล้วถนัดที่สุดให้ดูครับผม ถ้าอยากจัดตาม สบายเลยครับผม เราให้ทุกท่านได้จัดแบบเราได้เลยครับผม แต่ถ้าบอกมีข้อเสียตรงไหนอะไรยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนดูครับ หาสไตล์ที่เป็นตัวเราครับ และลองจัด deck ที่เราสามารถเล่นได้ดูครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ ฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand ครับผม แล้วก็ deck นี้จริงๆเป็นของน้องซันจากเพจซันซันช็อปครับ ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตามไปแล้วครับผม สวัสดีครับ